าน
ใช่แล้วบัวลีมีปัญญา
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนา
ตายตอนอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ตายไปกี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบห้าปี
ตายด้วยโรคอะไรเอ่ย
โรค เอ่อ น่าจะล้มค่ะ ไม่ได้อยู่บ้าน น่าจะล้มปุ
โรคอะไรนะ ลื่นล้ม เขาแก่มากเขาบอกตอนนั้น
แก่ เอ่อ อายุก็ เจ็ดสิบสองอะ
เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบกว่า
แต่ว่ามันมีเรื่องอุบัติเหตุการล้มด้วยใช่ไหม
ก็ไม่แน่ใจค่ะ เพราะได้ ไม่ได้อยู่บ้าน
อ้าวเอาเป็นว่าในที่สุดลื่นล้มแล้วก็เลย
ป่วยอยู่ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
ต้องนอนอยู่เตียงเดือนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เสียชีวิตเลย เสียชีวิตก็เสียที่บ้านใช่ไหม
ค่ะ
ท่านเทวดาเสียชีวิตที่บ้านยังมีดวงวิญญาณอยู่หรือเปล่า
ทำอาชีพอะไรหนอ
ทำไร่ทำนาค่ะ
ทำไร่ทำนะ
ทำบุญบ้างไหมเล่าครา
ทำบ้างเป็นตามประสาชาวบ้าน
แทบจะไม่ได้ทำ
เดี๋ยวถามก่อนท่านเอ๋ยกระดูกพ่อเลยอยู่ที่ไหนหนา
น่าจะอยู่ที่บ้านค่ะ
อยู่ที่บ้านหรือวัดคราข้าเห็นภาพวัดหนานั่นแหละเอ๋ย
ก็เอามาทำบุญที่บ้านแล้วนะคะ
กลับมาทำที่บ้านแล้ว
ค่ะ ที่
คือตอนต้นเนี่ยตายแล้วเอาเอากระดูกไปไว้ที่วัดหรือเปล่า
บ้าน จ้ะ
อ๋อตอนต้นไปไว้ที่วัด
ค่ะ
ตอนที่ไปขอคืนมาอยู่ที่บ้าน
ค่ะ เอามาทำบุญ
ตอนนี้ท่านเอ๋ยอยู่ที่วัดเลยแหละนะเพราะยังไม่รู้ที่ไปครายังไม่ถึงคราวหนาแหละท่านเอ๋ย
เอาเป็นว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่มีปัญหาแต่อยากให้ไปเกิดหรือเปล่า
ใช่ อยากให้ไปเกิดค่ะ
อยากให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากทรมานแล้วท่านเทวดามีข้อแนะนำอย่างไรบ้าง
อยากให้ไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่ยากกันนั่นแหละนะเดี๋ยวเรียกดวงวิญญาณพ่อมารับบุญรักศีลหนาได้ไหมเล่าครา
ต้องการบวชให้เขาด้วยใช่ไหม
จ้ะ
บวชไปเลยต้องใช้เวลากี่วันเขาจะได้มีบุญจะได้ไปเกิด
รักษาศีลนะท่านเอ๋ยภาวนาบุญเลยแหละนะให้พ่อห้าสิบวันนั่นแหละคราลูกทำได้ไหมหนาให้พ่อได้เปลี่ยนภพภูมิ
ทำได้ค่ะ
ทำได้ทดแทนบุญคุณพ่อแล้ว
ถ้าเช่นนั้นท่านเอ๋ยชุดขาวหนึ่งชุดเลยแหละหนาหนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่มคราสังฆทานหนึ่งชุดหนาแหละท่านแลปล่อยสัตว์สักยี่สิบตัวแค่นี้ก็ได้แล้วสินะให้พ่อนั้นมาสวดมนต์รักษาศีลคราเพื่อเปลี่ยนภพภูมิหนาแหละท่านเอ๋ย
อ้าวพร้อมหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
พร้อมเลยท่านเทวดาต้องการอะไรบ้างอาหารการกินพ่อต้องการไหม
อาหารการกินใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่ยากกันนั่นแหละนะพ่อก็ชอบกินข้าวกับกล้วยก็ได้คราน้ำพริกหนาก็ไม่ยากกันนั่นเอ๋ย
เอาเดิมๆธรรมดาธรรมดาชาวบ้านกินกัน
จ้ะ
เรียบร้อย ใช้เวลาห้าสิบวัน พร้อมเลยใช่ไหม
จ้ะ พร้อมเลย
อ้าวจบไปได้
สาธุ